เลยว่ารถยุโรปคันนี้เป็นรถที่ราคาถูกและคุ้มค่ามากครับ เป็นรถ SUV คันใหญ่ เครื่องดีเซลนะฮะ แล้วได้สีขาวเครื่องดีเซลสวยๆนะฮะ คันนี้เป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ ห้า ครับ ยี่สิบ ดี X-Line ครับ สองพันสิบหก ครับ เป็นโฉม เอฟ ยี่สิบห้า นะ ตัวนี้โฉมกระจังหน้าต่างๆ เป็น แอล ซี ไอ แล้วด้วยนะครับ เป็นหน้าตาแบบใหม่แล้วนะฮะ แล้วที่สำคัญเนี่ยวิ่งก็แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โล เป็นเครื่องดีเซลล้วนๆ ราคาบอกเลยว่า เจ็ดแสน กว่าบาทคุณได้ขับรถระดับนี้แล้ว นี่ สาม ล้านกว่านะ ขับเคลื่อนสี่ล้อ สมรรถนะดีมากนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคนหาใช้กันเยอะมาก ต้องรีบนะ ใครอยากได้คันนี้ มาดูกันต่อ ไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟวงแหวน สีขาวจั๊ว สวยงามสมบูรณ์นะครับ เซ็นเซอร์มีทั้งหน้าและหลัง กระจังหน้าโครเมียมนะฮะ ตัว X-Line จะให้โครเมียมนะ ตัดด้วยสีเงินแบบนี้นะ จะเน้นแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยไหมไม่ได้แบบวัยรุ่นจ๋านะครับ อย่างที่ผมบอกไฟหน้าจะเป็นดีไซน์ แอล ซี ไอ แล้วนะครับ เป็นโฉมแบบมีการปรับใหม่แล้วนะฮะ สองพันสิบหก ขึ้นไปอ่ะถึงจะเป็นตัว แอล ซี ไอ นะฮะ เห็นไหมด้านข้างเป็น SUV ห้า ประตูคันใหญ่มาก เอ็กซ์ สาม นะครับ ราคาเหลือแค่นี้แล้ว เจ็ดแสน กว่าบาทนะ แล้วรถนี่ได้ยางใหม่สี่เส้น เพิ่งเปลี่ยนมาปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ขอบ สิบแปด นิ้ว แม็กเดิมๆของ บี เอ็ม นะฮะ โอ้โห ยางก็ใหม่ โลโก้ X-Drive ยี่สิบ ดี คำว่า ยี่สิบ ดี คือเครื่อง สองพัน D คือดีเซลนะฮะ X ก็คือเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะฮะ คอมฟอร์ตเศษให้มาด้วยนะคู่หน้า เอามือกำเปิดประตูได้เลยนะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ด้านบนเนี่ยมีราวหลังคาสีเงิน คิ้วต่างๆ กรอบกระจกตัดด้วยสีเงินหมดเลย ด้านล่างกาบประตูต่างๆ ตัดด้วยสีเงินนะครับ นี่คือดีไซน์ของ X-Line ครับ อ่า เน้นแบบผู้ใหญ่ อ่า ไม่ได้ดูวัยรุ่นจนเกินไป ตัวนี้มันจะมีรุ่น M Sport ด้วยนะ ล้อมันจะดูใหญ่ๆกว่านี้อีก ฝาท้ายได้ไฟฟ้าครับ มีโลโก้ เอ็กซ์ สาม ครับ เซ็นเซอร์นะ diffuser ตัดด้วยสีเงิน และนี่ฮะ ผมบอกว่ามันเป็นรถที่น่าใช้เพราะนี่ฮะ ใครที่อยากไปต่างจังหวัด อยากได้รถที่ขนของได้เยอะๆ ใส่จักรยานได้ คุณดูดิกว้างไหม พื้นต่างๆสวยงาม มีม่านบังของให้นะฮะ พับเบาะราบได้ SUV และนี่ฮะ โอ้โห ใหม่กริบอะ ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ โอ้วิ่งก็น้อยอะ และที่สำคัญนะ ผมบอกเลยว่าที่ถูกเนี่ย ผมการันตีโครงสร้างคุณดูเม็ดอาร์คข้างในแห้งสนิทครับ มีครบทุกเม็ด ซีลไม่เบี้ยวนะ ซีลต่างๆ แล้วน็อตข้างในก็เดิมๆอยู่เลยนะ อ่า ซีลเนี่ย นี่นี่ซีลคือตรงนี้ฮะ ซีลตรงนะ ซีลแบบว่าไม่ได้ทำมาใหม่ แล้วก็เม็ดอาร์คต่างๆชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมออกใบการันตีจากบริษัท Inspection by One to Car ให้นะครับ ตรวจรถให้ว่าไม่เคยผ่านการชนหนักน้ำท่วมนะฮะ อ่ะ ดูด้านข้างแม่ใหญ่มาก คุณใหญ่มาก ป้ายแดงสามล้านกว่า ภายในโคตรหรูเลย เบาะหนังสีน้ำตาล แล้วดู trim ลายไม้สวยๆแบบนี้ โอ้โห หรูมาก กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก Scuff plate ครับ BMW X Line นี่นะ สวยๆ สีเงิน ไฟหน้าออโต้ครับ ดูคอนโซลต่างๆ แอร์ต่างๆ สมบูรณ์ แอร์เย็นมากนะฮะ ไม่ต้องห่วงสมบูรณ์ รถที่ซื้อรถร้านผม และนี่ พวงมาลัยฮะ สวยมากสภาพนะ ยังเดิมๆอยู่ แล้วก็มี cruise control ด้วย มี paddle shift ด้วย multifunction สองฝั่ง ไมล์ฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันโลครับคุณนะ อ่า เป็นเครื่องดีเซลนี่ดูยังไงดีเซลนี่เห็นไหมเขียนอยู่ดีเซลเห็นไหมอ่า มันจะมีดีเซลกับเบนซินนะรุ่นนี้ แล้วก็จะมี อ่า ตัวนี้จะเป็นจอกลางขนาดใหญ่คุณดูดิ นะโหมี iDrive นะฮะ นะ ดูข้อมูลตัวรถได้หมดเลยนะฮะ มีมัลติมีเดียเชื่อมต่อ Music Collection ซี ดี ดี วี ดี ได้หมดนะฮะ คือลองเล่นกันดูนะ รถระดับนี้แล้วจอเขาสวยงามมาก อยู่บนคอนโซลนี่เดิมๆหมดเลยนะครับ ปุ่ม push start ครับ อยู่ซ้ายมือนะนะ ยังสวยๆอยู่ นี่ฮะ ช่องแอร์ต่างๆ ใช้งานได้หมด กรอบแอร์เป็นสีดำเงา gloss black ตัดด้วย trim สีเงิน แอร์เป็นดิจิตอลสองฝั่งแยกอุณหภูมิซ้ายขวามีแอร์ออโต้คือออปชั่นเต็มอยู่แล้ว ใส่ซีดี นี่คือวิทยุนะฮะ คุณดูกุญแจนะฮะกุญแจ นี่ฮะสองดอก คุณดูนี่ นี่นะฮะ ที่วางแก้วนะ ไม่ใช้ก็ปิดได้นะครับ ก็ดูเรียบร้อยดี เกียร์ไฟฟ้านะฮะ นี่ ปรับโหมดการขับขี่ครับ มี sport mode เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูจอเนี่ยพอกดสปอร์ตปุ๊บ เป็นเห็นไหมสีแดง ถ้าเป็น comfort แล้วก็มี Eco Pro มีทั้งหมด สาม โหมดครับ ก็เฮ้ยผมบอกเลยว่าเครื่อง สองพัน ดีเซลขับโคตรดีเลย แรงมาก ประหยัดและทน อ่ะ มาดูคอนโซลกลางต่อ ความสวยงามของเขาครับ trim ตรงนี้เป็นลายไม้สีดำครับ ดูเรียบหรูมากๆ ดูเป็นผู้ใหญ่ เบรกมือไฟฟ้า เบรกออโต้โฮคือให้มาครบทุกอย่างเลยนะ อ่า นี่ ปรับวิทยุ ปรับ iDrive เกียร์ไฟฟ้าครบ อ่ะ ที่เท้าแขนใหม่ๆ แบบนี้สวยๆ นะฮะ ภายในหรู นี่ นี่ มีที่ชาร์จด้วยนะ นี่ เปิดขึ้นมาก็ใส่ของได้นะฮะ ใส่ของได้ ข้างในนี่ยาง อันนี้มันเป็นยางนะฮะ เดี๋ยวผมใส่ยางดีๆก่อนนะครับ โอเคนะ สวยงาม อ่ะแผ่นคอนโซลหน้าหน่อย ก็ตัดด้วยลายไม้ครับ เรียบหรูนะ โอ้โห ภายในกว้างมาก เบาะหนังหรูหรานะ ตัวเบาะนี่เดิมนะฮะ สังเกตจะมีโลโก้ตัว X นะฮะ ก็คือเหมือน X Line อ่ะนะ นี่ แล้วดูเบาะเขาดูพรีเมียม เขาเรียกดูแพงอ่ะ เบาะหนังดูแพงมาก มีอะไรเนี่ยโห นี่ออปชันมีกระจกมองหลังตัด ตัดแสงเนาะ โอ้โห ออปชันดีมากนะ นี่น่าจะเป็นกล้องนะเนี่ย อ่า น่าจะมีการติดกล้องมา อ่า กล้องบันทึก เบาะลืมบอกว่าเป็นเบาะปรับไฟฟ้า memory สองจุดนะ เบาะปรับไฟฟ้า นี่โคตรกว้างครับ ใครมีลูก ใครมีคาร์ซีทสามตัวคุณใส่ไปเลย ดูดิ กว้างขนาดไหนอะ แอร์สองช่องนะ เบาะภายในหรูหรานะครับ นี่แหละ รถ SUV ขายดีเพราะว่านี่แหละ มัน มันมีประโยชน์นะฮะ ทางบ้านน้ำท่วมก็ไม่ต้องกลัว จะไปต่างจังหวัดขึ้นเขาได้ทุกที่ครับ นะ แล้วก็โห ใครมีลูกใส่คาร์ซีทนะ ไม่ต้องกลัวเก็บของไม่พอ นะฮะ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับ เครื่องดีเซลล้วนนะฮะ อ่ะ อยู่นี่ เครื่องดีเซลล้วน Twin Power Turbo ต้องบอกเลยว่าเครื่องบล็อกนี้เนี่ยทนมากนี่ เครื่อง สองพัน ดีเซลนะฮะ และนี่สิ่งที่ผมจะให้ดูโห ดูดิ แห้งสวยเดิมน็อตไม่ขยับ โอ้โห ไม่ซื้อได้อย่างไรฮะ เดิมขนาดนี้คุณดูดิ เดิมมากนะฮะ คุณดูดิ นี่สติกเกอร์ บี เอ็ม ฝาแท้ รูกลมสวย รูกลมสวย คุณดูดิ โอ้โห นะ โครงสร้างเดิม วิ่งก็น้อย เครื่องดีเซลล้วน ราคา เจ็ดแสน กว่าบาท นะฮะ นี่ คานแห้งๆ ดูแผงคานหน้าต่างๆ นี่ป้ายมอกต่างๆ อ่ะ บอกราคาเลย ถูกสุดในตลาด ในสภาพเกรด A แบบนี้ เอาไป เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ อ่า ใครสนใจคันนี้นะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 ดูรถที่โยรัชดาพระรามเก้าแยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมครับ